สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกแบบนี้ มีข่าวของเมมฟิสเดปายครับมาอัปเดตนะฮะมีข่าวเนี่ยบอกว่าเขาพร้อมที่จะกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบที่สองแล้วแถมไม่พออยากจะใส่เสื้อเบอร์ตำนานสานต่อเบอร์เจ็ดนะครับให้กับผีแดงแมนยู ไม่แน่นะแบบฟรีเอเย่นด้วยในซัมเมอร์หน้านะครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อยน่าสนใจมากๆนะครับ เราต้องบอกว่าเมมฟิสเดปายครับอดีตกองหน้าหมายเลขเจ็ดของแมนยูเนี่ย อาสานะอยากจะกลับมาสานต่อเบอร์ตำนานแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นหน้าเมื่อหมดสัญญาจากบาร์เซโลนาแล้วนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโบนะครับบอกว่าโควต้ากองหน้าแมนยูเนี่ยจะว่างหนึ่งตำแหน่งหลังวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันยี่สิบสามเป็นต้นไปเพราะว่า ซี อาร์ เซเว่น หรือว่าพิโดเนี่ยจะหมดสัญญาแล้วจะไม่เซ็นเพิ่มขณะที่ทางแรดฟอร์ดเองที่หมดข้อผูกมัดเวลาเดียวกันก็คงจะชัดเจนเรื่องอนาคตแล้วในตอนนั้นนะครับ มาเลยทำให้ผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากเนี่ยต้องมองหากำลังเสริมซึ่งจาก shortlist เต็มมือหนึ่งในนั้นก็คือเมมฟิสเดปาย เพราะเป็นคนฮอลแลนด์เหมือนกันนะครับสามารถมาซบตักแบบฟรีเอเย่นเพราะจ่อที่จะหมดสัญญากับบาร์เซโลนาแล้วนะครับเราต้องบอกว่าเมมฟิสเดปายเองเขาเป็นอดีตนักเตะของแมนยูมาแล้วในระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด เขาเนี่ยใจถึงมากๆครับใช้เบอร์แรงนะอย่างเสื้อหมายเลขเจ็ดของแมนยู เพราะว่าเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่าเมมฟิสเดปายเขาอ่อนประสบการณ์จึงไม่ประสบความสำเร็จนะแต่กลับกันครับปัจจุบันนี้เมมฟิสเดปายเนี่ยอายุอานามก็ยี่สิบเก้าปีแล้วนะ เขาบอกว่าเขาทำให้เชื่อใจว่าจะเอาตัวรอดบนเวทีหินอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษไหวและสานต่อเบอร์เจ็ดจากคริสเตียโนโรนัลโดทันที อุปสรรคในการคว้าตัวเมมฟิสเดปายคงมีแค่ไก่เดทองสเปอร์นะคู่แข่งร่วมลีกที่อยากใช้บริการเมมฟิสเดปายเหมือนกันนะครับถือว่าใจนายถึงนะที่อยากจะกลับมาแมนยูแถมไม่พออยากใส่เสื้อหมายเลขเจ็ดเบอร์ตำนานแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ทุกคนคิดยังไงครับจ้าเมมฟิสเดปายกลับมาที่แมนยูพอมีความเป็นไปได้หรือเปล่าคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับจัดไปวารุษ